สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่นะคะที่300 บาทนะคะ ช่วงท้ายคลิปวันนี้นะคะ น้องมีรายการพิเศษรายการละ300 บาทนะคะ รายการละ300 บาทมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับดูรับชมนะคะ ประมาณ10 รายการนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิวรุ่นสุขใจนะคะ วัดไร่แตงทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่2นะคะ เป็นพระผงนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่3นะคะ จะเป็นพระพรหมนะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่5นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่6นะคะ เป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะคะ รายการที่7นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่8นะคะ เป็นพระหูยานนะคะ รายการที่9นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่10นะคะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะคะขอบไข่ปลาหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่11นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะปี17นะคะรุ่นพิเศษ รายการที่12นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่13นะคะเป็นพระยอดขุนพลนะคะ รายการที่14นะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้รายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะ เหรียญหลวงพ่อพิงค์จังหวัดลพบุรีปี2520วัดโบสถ์ โก่งธนูนะคะรุ่นทศบารมีนะคะ รายการที่16นะคะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะองค์นี้รายการที่16นะคะ รายการที่17นะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จมีคราบรักนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังเรียบมีคราบรักแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะเป็นสมเด็จปกโพนะคะหลวงพ่อกวยด้านหลังนะคะองค์นี้ จะเป็นยันนะคะ สมเด็จหลังยันนะคะ ปี2513พิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้เป็นรายการที่18นะคะสมเด็จปกโพ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นพระร่วงนะคะ พระร่วงรางปืนนะคะ ใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 20 นะคะ ก็เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ ชอบถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดได้เลยนะคะ ปิดคู่ก็ได้นะคะ ราคาพิเศษ องค์นี้รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นนางกวักนะคะ นางกวักหลวงพ่อกล้วยนะคะ ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตานะคะ แบบนี้เลย องค์นี้รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะ เสือรอโลหะนะคะ มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เหรียญมหาราบ 2516 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระเปิมไหมคะพี่ เป็นพระองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้หน้าตามีให้เห็นคมชัดนะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เรียมเปิดโชว์ผิวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็น หลวงพ่อปากน้ำนะคะ พระผงหลวงพ่อปากน้ำนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นพระท่ากระดานนะคะ พระท่ากระดานนี่เนื้อผิวหน้าตามีเหมือนรอยสนิมเขียวด้านหลังมีโชว์ผิวแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 เป็นพระผงหลวงพ่อพัดนะคะ พระผงหลวงพ่อพัดด้านหลังมีลายเซ็นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญเปิดโลกนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ดูวัดสแกปี 2532 นะคะ มียันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระมังกรคู่นะคะ หลวงพ่อเอียเนื้อผิวทองแดงนะคะ เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ วัดบ้านด่านเป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญจอบพิมพ์เล็กหลวงพ่อเงินหน้าตาสวยนะคะ องค์นี้หน้าตาอยู่ครบนะคะ เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เหรียญนี้มีรอยจานนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเขียนรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายปี 2507 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ หน้าสวยเนื้อสวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นปู่ทวดกล่องไม้ขีดนะคะ หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดที่องค์พระจะมีรอยเหมือนทาทองนะคะ ที่จีวรและก็ด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นพระสมเด็จขี่แพะหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหลังมียันอักขระมีเขียนชื่อหลวงปู่แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังเป็นรูปหนูปี 2532 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระกล่องนะคะ หลวงปู่โต๊ะ 3 ไตรมาสนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวจะมีความมันๆนะคะ องค์นี้รายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันที่ระลึกในงานปู่พัทธสีมาปี 2521 นะคะ เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญยืน เหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญยืนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ปีพ.ศ. 2526 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงามีรอยโรยมวลสารแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นพระคุณแผนพายคู่นะคะ พระคุณแผนพายคู่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญเนื้อผิวทองแดงนะคะ อันนี้หนูไม่ทราบชื่อพระนะคะ หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ที่องค์พระมีคราบเขียวนะคะ พิมพ์ขี้ตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ถูกละ 48 ต่อไปนะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนอุ้มไก่ไหมคะ น่าจะประมาณนี้นะคะ หนูเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะ เนี่ยนะคะ จะเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นสมเด็จละกันนะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 50 นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ นี่พระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษ รายการพิเศษรายการแรกนะคะ นี่จะเรียมแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการละ300 บาทนะคะ รายการละ300 บาทนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่1นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังอาจารย์ทิมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญทรงรูปหัวใจด้านหลังเป็นรูปส้มนะคะ นี่ปีพ.ศ. 2517นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ รายการละ300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ ปี 2538นะคะ 80 ปีกรมตำรวจนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ มีต่อโค้ด50ต่อโค้ดที่จีวรนะคะ เป็นเหรียญไตรมาส18นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ ราคา300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5มีรอยจานที่หลังเหรียญด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ กันนะคะ ปี 2469นะคะ เหรียญเสมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ รายการละ300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ เป็นพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราปี 2460นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ ราคา300 บาทนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่10นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่10นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปี 12นะคะ ที่ระลึกฉลองพระประธานวัดแจ้งนอกนะคะ ในเมืองนครราชสีมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ราคา300 บาทนะคะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ รายการที่11นะคะ จะเป็นกำไรนะคะ กำไรขชาวุธนะคะ กำไลหลวงปู่ศิลานะคะ พร้อมใบอันนี้เลยนะคะ นี่นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคา 1,500 บาทนะคะ เป็นกำไลไซส์ L นะคะ เป็นกำไลไซส์ L นะคะ นี่ เป็นกำไลไซส์ L เหนือดวงนะคะ มีเขียนว่าเหนือดวงแบบนี้นะคะ พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมนะคะ ขอที่ 1,500 บาทนะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ นี่นะคะ พร้อมกล่องเดิมนะคะ แล้วก็มีใบการ์ดนะคะ แบบนี้ 1,500 บาทนะคะ กำไลเหนือดวงนะคะ รายการสุดท้ายนะคะของ EP นี้นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ